รู้ไหมว่า ส้มไม่ได้มีดีแค่กิน เปลือกส้มที่เรามักจะทิ้งไป จริงๆ แล้วสามารถนำมาใช้เป็นน้ำยาทำความสะอาดธรรมชาติได้ ในเปลือกส้มมีสารที่เรียกว่าลิโมนีน ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบไขมัน และคราบฝังแน่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่แพ้น้ำยาเคมีเลย แถมยังหอมสดชื่น ไม่กัดมือ ปลอดภัยกับเด็ก สัตว์เลี้ยง และคนที่แพ้สารเคมีอีกด้วย วิธีทำง่ายมาก 1. นำเปลือกส้มแห้งหรือสดใส่ขวด 2. เติมน้ำส้มสายชูหมักจากธรรมชาติลงไปให้ท่วม 3. ปิดฝาให้สนิท หมักทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์ 4. กรองเอาแต่น้ำ แล้วเทใส่ขวดสเปรย์ ใช้เช็ดโต๊ะ เช็ดครัว หรือพื้นผิวต่างๆ ได้เลย ผลลัพธ์คือ บ้านสะอาด กลิ่นหอมละมุนแบบธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีตกค้าง และยังช่วยลดขยะจากเปลือกส้มได้อีกด้วย งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าลิโมนีนสามารถละลายคราบไขมันได้ดีกว่าสารเคมีบางตัวถึง 3 เท่า การเปลี่ยนมาใช้น้ำยาทำความสะอาดจากเปลือกส้ม จึงถือเป็นทางเลือกสีเขียวที่ดีต่อโลก ดีต่อสุขภาพ และดีต่อกระเป๋าสตางค์ด้วยนะ ลองเก็บเปลือกส้มไว้ใช้ดูสิ แล้วคุณจะหลงรักความสะอาดแบบธรรมชาติ